ขอความเจริญสุขสมหวังจงมีแก่เราท่านทั้งหลาย หวังในสิ่งที่ควรหวังนั่นเอง หวังให้จิตใจนี้คู่กับ พระธรรมพระวินัยไปเรื่อยๆ เราก็จะมี ความสุขนั่นเอง สุขใจดีกว่าสุขกาย สุขกายนี่ไม่นานมันก็เสื่อมก็โทรมก็ทรุดไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ เจริญในใจนี่เจริญด้วยศีลด้วยธรรมมันก็จะตั้งมั่นไปเรื่อยๆ เราก็จะมีอริยทรัพย์7ประการ ที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมาแล้วศรัทธา ศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญานั่นเอง พละพลังอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ เราก็ใหญ่ๆในการสร้างคุณงามความดีศรัทธาวิริยะสติสมาธิแล้วปัญญานั่นเอง พลังแห่งการสร้างบารมีถ้าขาดพละขาดอินทรีย์ไปเราก็เป็นคนที่มีอินทรีย์ที่พิกลพิการไป เราจะไม่มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนั่นเอง ฉะนั้นก่อนที่ร่างกายจะทรุด จะเสื่อมจะโทรมเราก็ต้องขวนขวาย บุญทานการกุศลมันฟังธรรมมันสวดมนต์ มันเจริญสติมันเจริญสมาธิมันเจริญปัญญาไปเรื่อยๆ ปัญญาสัมมาทิฏฐิก็ต้องมีนั่นเองสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินั่นเองถ้าเราไม่มีสมาธิแล้วเราก็จะฟุ้งซ่านเป็นคนบ้า ใบ้เพี้ยเสียจริตผิดนิสัยไปเรื่อยๆนั่นเองเราก็จะเป็นผู้ที่ห่างไกลจากธรรมวินัยไปเรื่อยๆแต่ผู้ที่เข้าใกล้ธรรมวินัยต้องมีศีลสมาธิปัญญานั่นเองถ้าไม่มีศีลก็สิ้นสีโยมไม่สิ้นสีก็จะหมดคุณงามความดีนั่นเองฉะนั้นเราทั้งหลาย ต้องไม่หมดจากคุณงามความดีมันฟังธรรมมันสวดมนต์ มันให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาทุกวันเราก็จะได้เป็นคู่ของพระธรรมพระวินัยนั่นเองศีลธรรมกรรมฐานจะอยู่ในจิตใจของเราไปเรื่อยๆนั่นเองเพราะศีลทำให้ถึงสุคติศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ศีลทำให้ไปพระนิพพานได้นั่นเองนี่แหละศีลเป็น อริยทรัพย์ข้อที่2นั่นเอง1ศรัทธา2ศีล3หิริความละอาย4โอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญานั่นเองอริยทรัพย์7ประการจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเองบารมี10เราก็ไม่ต้องขาดต้องให้เพิ่มไปเรื่อย1ทานบารมีวัตถุสิ่งของเป็นทาน2ธรรมทาน3อภัยทานนั่นเองทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีคือการยินดีในศาสนาพรหมจรรย์เนกขัมมะปัญญาบารมีวิริยะบารมีคือความเพียรขันติคือความอดทนอดกลั้นสัจจะคือความจริงนั่นเองอธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเองถ้าเราวางอุเบกขาไม่เป็นเราก็ยึดใน รูปธรรมนามธรรมต่างๆ ยึดในรูปธรรมมากก็ทุกข์เพราะ รูปธรรมในวัตถุสิ่งของบ่วงคอคือบ่วงลูกบ่วงหลานนั่นเอง บ่วงข้อมือคือบ่วงผัวบ่วงเมียบ่วงข้อเท้าคือทรัพย์สินสมบัติ ฉะนั้นเราต้องสลัดสามบ่วงถึงเราสลัดไม่ได้ตอนนี้แต่ภายหน้าเราต้องสลัดอยู่ดีนั่นเอง ฉะนั้นการสลัดบ่วงสามบ่วงนี้เราท่านทั้งหลายต้องสลัดให้ได้เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านไม่ติดบ่วงสามบ่วงแล้ว ท่านเป็นผู้ที่ละสักยทิฏฐิ ละวิจิกิจฉา ละศีลตาปรามาส ราคะปฏิฆะ รูปราคะอรูปราคะ มานะอุรจักกุจจะ อวิชชาได้นั่นเอง ละสังโยชน์ทั้ง10ได้ก็เป็นอรหันตผล ฉะนั้นพระอริยเจ้า พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านไม่เป็นบ้าแล้ว สิ่งที่เป็นบ้าคือเราท่านทั้งหลายเนี่ยบ้ารัก บ้าโลภ บ้าโกรธ บ้าหลงไปต่างๆนานาเอง บ้าในอวิชชา เลยต้องมาเรียนรู้วิชาของพระพุทธเจ้านั่นเอง โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ มรรคมีองค์8 โพชฌงค์7 พละ5 อินทรีย์5 สติปัฏฐาน4 สมปัฏฐาน4นั่นเอง แล้วเราเห็นอริยสัจ4อย่างแจ่มแจ้ง เราก็เอาทุกข์เป็นทุนก่อนนั่นเอง อย่างช่วงนี้ฝนตกมาอาทิตย์2อาทิตย์ก็ยังไม่หยุดนั่นเอง ตกทุกวัน ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ตกมากก็ตกน้อย แสงตะวันแทบไม่เห็นนั่นเอง วันวันหนึ่งก็ไม่เห็นแสงตะวันผ้าที่ตากไว้ก็ไม่แห้ง อาศัยเครื่องปั่นผ้าแล้วตากไว้ก็ไม่แห้ง เป็นช่วงแห่งความยากลำบากของชาวบ้านที่ต้อง ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าว ปลูก ผลหมากรากไม้เพื่อจะได้ขายได้บริโภคกันนั่นเอง เขาก็ต้องทนหนาวทนร้อนทนฝนไป นี่แหละชาวบ้านเขาก็ ทุกข์ลำบากยากเข็ญ ต้องหากินหาอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงปู่ย่าตายาย มันก็มีทุกข์อยู่แล้ว แต่ เราจะเอาทุกข์เป็นทุนนั่นเอง ทุกข์นี่แหละทำให้เรามีการเกื้อกูลกัน ถ้าเรามีทุกข์เป็นทุนเราก็เห็นแก่ตัวนั่นเอง แล้วก็แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครอง มันก็ไม่ดีในเบื้องต้นนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง ดีในเบื้องต้น ดีคือความคิดดี พูดดี ทำดีนั่นเอง กายสมบัติเราก็มี วจีสมบัติเราก็พูดในสิ่งที่ดีเป็นคุณนั่นเอง มโนสมบัติเราต้อง มีจิตใจที่ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเอง และไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีความเห็นถูกตามครรลองของธรรมนั่นเองว่าทำดี ดีแน่นอน ทำชั่ว ชั่วก็รอให้ผลอยู่แน่นอนนั่นเอง ฉะนั้น คนทำดีทำชั่วไม่มีที่ลับมีแต่ที่แจ้งตลอดนั่นเอง ฉะนั้นคนดีเนี่ยไม่มีที่ลับ แต่คนชั่วนั้นมันว่ามีที่ลับเลยไปลักขโมยของ มันเห็นทองหน้าดำ เห็นคำหน้าเศร้านั่นเอง เห็นทองเขามีหน้าดำ เห็นเงินเขาหน้าดำ เห็นคำเขาหน้าเศร้านั่นเอง เพราะเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น เลยต้องมีอุปกิเลส 16 ที่พระพุทธเจ้า ให้เราเพียรละ อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งเข้าของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโพ ความไม่ยอมตาม มีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโท ความเมาลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชรา และความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาท มัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง อุปกิเลส 16 เราท่านทั้งหลายผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามต่างมีทุกข้อนั่นเอง ถ้าเรามีทุกข้อแล้วเราก็เพียรลดเพียรละเพียรชำระให้มันเบาบางไปเรื่อยๆ มันก็จะมีคุณธรรมคุณงามความดีบารมีก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าบุญญาบารมีเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อุปกิเลส 16 ก็น้อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าอุปกิเลส 16 มีมาก คุณธรรมคุณงามบารมีก็เหลือน้อยไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องฝึกฝืนอดทน ฝึกฝืนสวดมนต์ ฝึกฝืนฟังธรรม ฝึกฝืนสร้างคุณงามความดี เพราะคนโบราณเขาพูดไม่ผิดนั่นเอง เขาว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรก ทางตามปากอยากตามท้องไปนรกนั่นเอง ทางลกๆ ทางบากบั่นขวนขวายนี่พาขึ้นมนุษย์สมบัติ พาขึ้นสวรรค์สมบัติ พาเข้าถึงพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ถ้าเราไม่ก้าวเข้าพระนิพพานสมบัติเราก็เวียนในกามภพนี่แหละ ในกามภพมี 11 ชั้น รูปภพมี 16 ชั้น อรูปภพมีอีก 4 ชั้นนั่นเอง ชั้นที่เรามีนางตัณหา นางราคา นางอารดี มีนายตัณหา นายราคา นายอารดี ยินดีในผู้หญิง ยินดีในผู้ชาย ยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เลยไม่อยากไปพระนิพพานสักทีนั่นเอง ในกำเนิดทั้งสี่นั่นเอง กำเนิดในครรภ์ กำเนิดในไข่ กำเนิดในเข้าไข่ เกิดกำเนิดผุดขึ้นลอยขึ้นเหมือนโอปาติกะ เหมือนเทวดา เหมือนพรหมทั้งหลาย จุติทันทีนั่นเอง แต่มนุษย์คนเราเกิดในครรภ์ แต่สัตว์ทั้งหลายก็เกิดในไข่ เหมือนนกนี่แหละ เกิดสองหนนั่นเอง นกนี่เกิดจากไข่แล้ว จากไข่ต้องมีการฟัก ถึงใช้เวลาตั้งหลายวันกว่าจะออกมาเป็นตัวนั่นเองนี่แหละ ถ้าเราไม่มีการอบรมบ่มนิสัยไม่มีการฝึกฝืนสร้างคุณงามความดีไม่มีการอบรมแล้วเราก็ตายแล้วตายอีกไม่เจาะเปลือกไข่ออกมาสักทีนั่นเองเหมือนพระพุทธเจ้า ท่านว่าให้เราเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ช่วยอบรมสั่งสอนให้เรา มีกำลังที่จะจิกเปลือกไข่อุปกิเลส16ให้มันออกจากไข่นั่นเองแล้วมีการเลี้ยงดูจนบินได้เป็นอิสระนั่นเองฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เหมือนเปรียบเหมือน ผู้ออกจากไข่ตัวแรกแล้วสิ่งที่เหลือแล้วเราทั้งหลายต้องจิกออกเองนั่นเองเอาปากของเราจิกเปลือกไข่ จิก นางตัณหานางราคานางอารดีนายตัณหานายราคาอารดีเราไม่ยินดีแล้วเราก็ไม่ยินดีในอวิชชาเราก็ออกจากกองทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดได้นั่นเองนี่แหละการจิกเปลือกไข่นี้เราต้องจิกเองไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดที่จะจิกให้เราทำให้เราออกจากไข่ได้นั่นเองออกจากวิชาได้ออกจากอุปกิเลส16ได้ มีแต่เราทั้งหลายต้อง เดินและก้าวไปสู่ พระนิพพานเองนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัฏฐตโร ตถาคตาตถาคต เป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้นสิ่งที่จะปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติจะกระทำหรือไม่กระทำเป็นเรื่องของเราทั้งหลายที่ต้องปฏิบัติด้วยตนเองนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยะอัตตาหิสุทันเตนะ นาทังลภติทุลพังตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ถ้าตนประพฤติปฏิบัติเหมาะควรแล้วก็เป็นผู้หายากยิ่งในโลกนี้เองพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ที่หนึ่งอยู่แล้วที่ท่านสามารถ นำธรรมมาแจกแจงให้เราทั้งหลายได้รู้ได้ ประพฤติปฏิบัติจนบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์นั่นเองท่านเป็นผู้ที่ มีความเมตตาไม่มีประมาณนั่นเองมีพระมหากรุณาไม่มีประมาณท่านมีปัญญาไม่มีประมาณมีความบริสุทธิ์ไม่มีประมาณนั่นเองเนี่ยคุณของพุทธเจ้ามี3จริยาที่ท่าน ปรารถนาให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ ท่านปรารถนาพุทธภูมิท่านก็ได้ถึงแล้วนั่นเองนี่แหละ พุทธจริยาท่านก็ปรารถนาถึงแล้วนั่นเองโลจริยาท่านก็ช่วยโลกเต็มที่เต็มกำลัง ยาจริยาท่านก็ช่วยปวงญาติของท่านตามที่ช่วยได้ช่วยไม่ได้ท่านก็ปล่อยก็วางนั่นเองนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านมีบารมี10ไม่พอ มีบารมี20ก็ยังไม่พอบารมี30ทัศต้องเต็มที่เต็มกำลังนั่นเองนี่แหละเราถึงเชิดชู พระพุทธเจ้าองค์ปฐมเรื่อยมาถึงปัจจุบันที่ท่านสามารถ บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง อันดับสองคือพระปัจเจกพุทธเจ้า อันดับสามคือสาวกภูมิผู้เป็นอรหันตผลนั่นเอง เป็นผู้ที่บรรลุ เป็นตามพระพุทธเจ้านั่นเอง จิตใจพ้นกิเลสเหมือนกันนั่นเอง เหมือนหลวงปู่มั่นท่านก็ปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน แต่ท่านเห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดอีกนานกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านเลยถอนอธิษฐาน แต่ก็ยังไม่ได้พยากรณ์นั่นเอง ถ้าพยากรณ์แล้วก็ถอนอธิษฐานไม่ได้ ท่านเลยลาพุทธภูมิเป็นแค่สาวกภูมิพอแล้วนั่นเอง นี่แหละ ผู้ที่มีภูมิเป็นพุทธภูมิแล้วย่อมมีสาวกจำนวนมากนั่นเอง หลวงปู่มั่นท่านก็มีหลวงปู่ดุล หลวงปู่แหวน ครูบาอาจารย์มากมาย หลวงตามหาบัวที่บรรลุธรรมตามท่านไปอีกจำนวนมากนั่นเอง นี่แหละ หน่อพุทธภูมิท่านมีบริวารจำนวนมาก ฉะนั้นเรา ท่านทั้งหลายต้อง ปรารถนาสูงไว้ก่อน ปรารถนาพุทธภูมิก็ได้ ถ้าเราปรารถนาสูงไว้ก่อน เราก็เป็นผู้ที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นกามคุณนั่นเอง เกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติ เพื่อพระนิพพานสมบัตินั่นเอง นี่แหละ จิตใจยิ่งใหญ่ จิตใจที่กว้างขวาง จิตใจที่เรียนรู้ไม่เบื่อไม่หน่าย เหมือนพระพุทธเจ้าของเรา ท่าน อธิษฐานในใจตั้งเจ็ดอสงไขย เอ่ยวาจาอีกเก้าอสงไขยเป็น 16 แล้ว ได้พุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าทีปังกรอีกสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปนั่นเอง ท่านถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าปัญญาธิกะ ที่ตรัสรู้เองชอบ เป็นพระพุทธเจ้าโคตมะของเรานั่นเอง ที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเกิดในประเทศอินเดียนั่นเอง ท่านเห็นการเกิดต้องมีการไม่เกิดนั่นเอง นี่แหละ เห็นการเกิดก็เป็นทุกข์ ต่างจากปุถุชนคนเราทั้งหลาย เห็นการเกิดของลูกชายลูกสาวก็มีความยินดีพอใจนั่นเอง แต่พระโพธิสัตว์เห็นการเกิดก็เป็นทุกข์ เห็นคนแก่ก็เป็นทุกข์ เห็นคนเจ็บก็เป็นทุกข์ เห็นคนตายก็เป็นทุกข์ เห็นสมณะชีพราหมณ์ท่านก็ปรารถนา เพื่อจะเป็นสมณะชีพราหมณ์ เพื่อหาความไม่เกิดไม่ตาย เพื่อจะให้ลูกให้เมียให้พ่อให้แม่ให้บิดามารดาของท่านได้บรรลุตามนั่นเอง นี่แหละท่านเป็นผู้ที่เสียสละ เป็นผู้นำธรรมมาสั่งสอนให้เราตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เป็นศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเอง สามหมวดด้วยกัน ฉะนั้นหมวดของ สุตตันตปิฎกคือว่าพระวินัยปิฎกอีก พระอภิธรรมปิฎกอีก มีสามหมวดด้วยกันเอง พระวินัยปิฎกมีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎกมีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมปิฎกมี 42,000 พระธรรมขันธ์ รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นเอง นี่แหละขันธ์ของไตรปิฎกมี 5 ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเอง นี่แหละ ผู้ใดไม่มีปัญญา ไม่มีญาณ ไม่มีความรู้ ไม่มีมรรคมีองค์ 8 โพชฌงค์ 7 พละ 5 อินทรีย์ 5 สติปัฏฐาน 4 สัมมาปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 ไม่เห็นอริยสัจ 4 ก็ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง ไม่รู้ว่าอวิชชาทำมีสังขาร สังขารทำให้มีวิญญาณ วิญญาณทำให้มีนามมีรูป นามรูปไม่มีสฬายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สฬายตนะก็มีผัสสะคือการกระทบ ผัสสะก็มีเวทนาสุขทุกข์เฉยๆ เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปาทาน อุปาทานก็มีภพ ภพก็มีชาติ ชาติก็มีชรา ชราก็มีมรณะ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ท่านทำได้จริง ลบล้างอวิชชาแล้ว ถ้าไม่มีสังขารในการเวียนว่ายตายเกิด วิญญาณก็ไม่มี ผัสสะก็ไม่มี อายตนะก็ไม่มี เวทนาก็ไม่มี ตัณหาก็ไม่มี อุปาทานความยึดก็ไม่มีนั่นเอง ภพชาติท่านก็ดับแล้วนั่นเอง ท่านเลยเอ่ยว่าอเนกาสังสารังสั้นทาพีสั่งอนีพีสั่ง เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ กหการังคาเวสันโตดุขชติปุณปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งตัณหาเป็นนายช่างปลูกเรือน บัดนี้เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปนั่นเอง ท่านว่าเราเห็นนางตัณหานางราคานางอะไร ท่านเลยไม่ยินดีในการเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ท่านเป็นผู้ที่รื้อภพชาติหรือการเกิดการตายการล้มหายตายจากหมดสิ้นแล้วนั่นเอง เป็นผู้ดับซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในอุปทานในขันธ์ห้า ท่านมีสติเต็มรอบนั่นเอง นี่แหละ วันประสูติ วันตรัสรู้ วันปรินิพพานในเดือนพฤษภาเป็นส่วนมากนั่นเองที่ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันเกิดก็เดือนพฤษภาเหมือนกัน วันปรินิพพานก็เดือนพฤษภาเหมือนกันนั่นเอง เป็นเดือนแห่งฝนตก แห่งการฤดูฝนที่ปลูกทำให้พืชผลออกผลงอกงามนั่นเอง นี่แหละ พระพุทธเจ้าวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันวิสาขะ เดือนพฤษภามันก็จะสิ้นสุดในวันนี้นั่นเอง วันนี้ก็วันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2568 นั่นเอง ผ่านมาแล้ว 2,568 ปีแล้ว มันเป็นยุคแห่งความเสื่อมนั่นเอง คนที่ฟังธรรมแล้วไม่เข้าใจ ฟังธรรมแล้วไม่น้อมมาสู่ประภาคประพฤติปฏิบัติ มันก็เนิ่นช้า มันก็เสียเวลา เป็นอภัพสัตว์ สัตว์ที่ไม่พัฒนานั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์คนเราเป็นสัตว์ที่ต้องพัฒนาไปสู่ พระนิพพานสมบัติ อย่าปรารถนาแค่มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พรหมสมบัติเท่านั้น แต่เราต้องปรารถนาซึ่งความหลุดพ้นออกจากกามโลก รูปโลก อรูปโลก ไม่ติดในขันธ์ห้า รูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่ติดในอายตนะหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนั่นเอง เราไม่ติดในอายตนะนี้แล้ว เราก็รู้จักวิญญาณ วิญญาณทางตา โสตวิญญาณ วิญญาณทางหู ฆานวิญญาณ วิญญาณทางจมูก ชิวหาวิญญาณ วิญญาณทางลิ้น กายวิญญาณ วิญญาณทางกาย มโนวิญญาณ วิญญาณทางใจนั่นเอง เรารู้จักวิญญาณทั้งหกแล้ว เราก็ควบคุมดูแลอายตนะหกไม่ให้ไปในราคะ ในโทสะ ในโมหะ ในความรักแบบยึดมั่นถือมั่น ในความโลภ ไม่รู้จักพอ ในความโกรธ ในความหลงนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องดับความหลง ดับอวิชชาให้หมดสิ้นไป เพื่อจะเข้าถึงโลกุตตรธรรม ธรรมที่พุทธเจ้าได้ตรัสรู้นั่นเอง การเกิดของพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งที่ยาก พุทธเจ้าถึงตรัสว่ากิจโฉมนุสปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจจังมัชฌานชีวิตตัง การดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายลำบากมากนั่นเอง กิจฉังธัมมสวนัง การได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนก็เป็นสิ่งที่ยาก แล้วต้องน้อมมาสู่ภาคประพฤติปฏิบัติด้วยนั่นเอง กิจโฉพุทธามนุปปาโด การเกิดของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี้ยากลำบากมากกว่าจะได้มาตรัสรู้ ต้องบำเพ็ญทั้ง 20 อสงไขย บางองค์ก็ 30 40 อสงไขย 50 อสงไขย 60 อสงไขย พระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้า ท่านบำเพ็ญทั้ง 80 อสงไขย เป็นวิริยะธิกานั่นเอง ท่านบำเพ็ญมามาก แต่ท่านทำความเพียรแค่ 7 วันเท่านั้นก็ได้ตรัสรู้ที่เมืองพาราณสี เปลี่ยนชื่อเป็นตุมมวดีนั่นเอง นี่แหละ พระศรีอริยเมตไตรท่านจะมาตรัสรู้ที่ประเทศอินเดีย ที่เมืองพาราณสี เปลี่ยนชื่อตุมมวดี จะมีพระเจ้าจักรพรรดิอุบัติเกิดก่อน เพื่อจะปรับให้คนไม่ดีเป็นคนดีแล้ว พระศรีอริยเมตไตรก็มา พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรก็มาทำความเพียรแค่ 7 วันก็บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยุคของนั้นเป็นยุคของศีลเสมอกัน จาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน เสมอด้วยสี่อย่างนี้ เราก็อยู่ด้วยความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ไม่มีการอิจฉาตาร้อน ไม่มีอคติสี่ มีแต่พรหมวิหารสี่ เต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง ยุคของพระศรีอริยเมตไตรจะมีแน่นอน 1,000,000% นั่นเอง เราเชื่อไม่แค่ 100% เชื่อใน 1,000,000% ว่าพระศรีอริยเมตไตรท่านจะมาตรัสรู้แน่นอนในภัททกัปหน้านี้นั่นเอง พุทธเจ้าผ่านมาแล้วสี่พระองค์แล้ว เหลือองค์สุดท้ายองค์ข้างหน้า ถ้าเราหลุดจากองค์ข้างหน้าไปแล้ว เราก็จะว่างไปนานกว่าจะมีพุทธเจ้าอีก 10 พระองค์มาอุบัติมาตรัสรู้นั่นเอง ฉะนั้นเราอย่าพลาดโอกาสในพระพุทธเจ้าโคตมะของเรา โคดมของเรา หรือพลาดโอกาสพระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้า เพราะพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้า ท่านก็เป็นผู้ที่ทำความเพียร แค่ 7 วันเท่านั้น เป็นวิริยาธิกะนั่นเอง พระพุทธเจ้ากกุสันโธ พระพุทธเจ้า โกนาคมโน พุทธเจ้ากัสสโป ท่านเป็นสัทธาธิกะนั่นเอง อายุตั้ง 40,000 ปี 30,000 ปี 20,000 ปีนั่นเอง พระพุทธเจ้า สัทธาธิกะท่านมี 3 องค์ พระพุทธเจ้าโคตมะของเรา ท่านมีอายุแค่100 150 ปี แต่ท่านอยู่แค่ 80 ปีเท่านั้นนั่นเอง นี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านมา ตรัสรู้เอาธรรมอันยอดเยี่ยมมาสั่งสอนมาอบรม เราก็ต้องอบรมตนเอง ชี้ตัวเอง 3 นิ้ว สอนผู้อื่นแค่ 1 นิ้วนั่นเอง การสอนตัวเองนี่สำคัญ หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ถ้าเรารู้เราเกิดมาเพื่ออะไร เราก็จะ มุ่งหมายไปสู่ฝั่งมรรคนิพพานเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง พระนิพพานเราทั้งหลายต่างไม่เคยไปทั้งนั้น มีแต่พระอริยเจ้าท่านไปแล้วหลุดพ้นแล้วท่านไม่กลับมาแล้วนั่นเอง เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสท่านว่า อย่าตามหาคนดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวตามหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวตามหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองให้ดี มีคุณจริงนั่นเอง พระอริยเจ้าท่านไปพระนิพพานหมดแล้วเหมือนเต่าไม่มีหนวดฉันใด พระอริยเจ้าท่านไปนิพพานท่านไม่กลับมา อบรมสั่งสอนเราแล้ว มีแต่พระโพธิสัตว์ มีแต่พระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรที่ท่านได้สั่งได้สอนได้อบรม ให้เราเกิดศรัทธาปัสสัทธะความเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนพระเจ้าแล้วน้อมสู่มาภาคประพฤติปฏิบัติเองทางกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติเราก็จะมี3สมบัติที่จะพร้อมจะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างไปเรื่อยเราก็ทำอย่างพระอริยเจ้าไปเรื่อยเราก็จะมีเป้าหมายที่จะหลุดพ้นไปสู่ พระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเองพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนามหาเสเนนมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังรีหาริมาตาปิงอโหรตามทันทิตังตังเวภัทเทการโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมนั่นเองฉะนั้นผู้ไม่ประมาทนี่แหละเป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าท่านสรรเสริญท่านเลยได้บูชาอย่างสูงสุดนั่นเองฉะนั้นเราไม่ประมาทตามพระอริยเจ้าโสดาบันสกิทาคา อนาคา อรหันต์ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระพุทธเจ้าไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายมนุษย์คนเราอย่าประมาทในวันเวลา อย่าประมาทในการใช้ชีวิต หมั่นสวดมนต์ หมั่นฟังธรรม หมั่นเจริญสติ หมั่นเจริญสมาธิ หมั่นเจริญปัญญา หมั่นเจริญอริยทรัพย์ หนึ่ง ศรัทธา สอง ศีล สาม หิริ สี่ โอตตัปปะ ห้า พหุสัจจะ หก จาคะ เจ็ด ปัญญา แล้วเราก็จะมีพละห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ แล้วปัญญานั่นเอง มีพลังแห่งการหลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกนี้ให้ได้นั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์คนเราต้องประมาท ฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำวัตรเช้า ทำวัตรเย็น เราทั้งหลายก็มารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ ให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำ ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ให้พ่อเกิดแม่เกิด ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบาก ขอให้ช่วยเหลือให้ได้พ้นจากความทุกข์ความยากความลำบาก ให้ประสบความสำเร็จทุกประการ บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมา จงเป็นภาวะเป็นเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ